วิธีการสร้าง Group Chat บน Microsoft Teams สามารถสร้างห้องแชทง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง Search ชื่อบุคคลในองค์กรที่ต้องการติดต่อสื่อสาร สอง พิมพ์ข้อความที่ต้องการและกดส่งได้เลยค่ะ สาม นอกจากข้อความแล้วยังสามารถโทรด้วยเสียงและวิดีโอคอลได้อีกด้วย สี่ หากต้องการเพิ่มบุคคลอื่นเพิ่มเติมแบบเร่งด่วน ก็กดที่ Add People ห้า กรอกชื่อคนที่ต้องการจะเพิ่มลงไป จากนั้น Microsoft Teams จะเพิ่ม Draft ห้องใหม่ที่เพิ่มบุคคลเหล่านั้นลงไปให้ทันที หก เริ่มพิมพ์ข้อความได้เลยค่ะ สามารถเปลี่ยนชื่อกลุ่มเพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อได้ด้วย กรณีต้องการคุยกันเป็นทีม สามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ หนึ่ง กดที่ Join or Create Team สอง เลือก Create Team สาม เลือก Build a team from scratch สี่ เลือก Private ห้า ตั้งชื่อทีม จะเพิ่ม Description ก็ได้ เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้ได้รับคำเชิญค่ะ หก เพิ่มสมาชิกที่ต้องการตรงนี้ได้ ผู้ที่ถูกเพิ่มเข้าไปแล้ว จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มทันที หรือกด Skip เพื่อเพิ่มตอนหลังก็ได้ค่ะ หลังจากที่สร้างกลุ่มทีมเสร็จแล้ว เพื่อให้ง่ายต่อการส่งคำเชิญเข้าทีม สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดที่ไอคอนจุดสามจุด สอง เลือก Get Link to Teams สาม Copy ยู อาร์ แอล เพื่อนำไปส่งต่อให้ทางอีเมล เพื่อให้ง่ายต่อการเชิญทุกคนเข้ามาในทีม สี่ หลังจากที่ผู้รับกดลิงก์ที่ได้รับแล้ว จอยเข้ามาแล้ว ให้ผู้ดูแลทีมกด Accept ผู้ที่กดลิงก์เพื่อให้พร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ เพื่อความสะดวกในการใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง สามารถดาวน์โหลดใช้งานบนมือถือได้ที่ Play Store และ App Store ค่ะ